ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับลาวพัฒนาก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ นะครับออกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง พี่น้อง นะครับ บนเจ็ด สี่หนึ่ง ล่าง ห้าเจ็ด พี่น้อง นะครับพี่น้องไปเบิ่งแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กันเลยพี่น้องนะครับ แนวทางนะครับเนาะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าพี่น้อง จับคู่ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าพี่น้อง พ่อใจดีกับบ่น้อยหนาคือกันเลยพี่น้อง นะครับหลาย มือแล้วพี่น้องที่บ่แตกมือนี้ก็แตกซะ นะพี่น้องแตกซะพี่น้อง นะครับ มือนี้ก็แตกซะเจ็ดหาหาเจ็ดพี่น้อง เป็นยังไง นะครับสุดยอดอยู่เด้พี่น้องนะครับเนาะ นะครับบ่ธรรมดาพี่น้องมาแล้วกำลังเริ่มมาแล้วพี่น้อง กำลังเริ่มมาแล้วเนาะ กำลังสิเข่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องติดตามกันนะครับติดตามกัน อย่าเผลอพี่น้องอย่าเผลอ นะครับ กำลังจับคู่แตกแล้วพี่น้องได้กินแท้ ว่าจะกินเนื้อย่างตั้งแต่สงกรานต์พี่น้องหกกระแตกนี่พี่น้องไอ้คือเบิ่งไม่แต่ตัวเข่าแต่ตัววิ่งพี่น้อง เพิ่งแตกนี่แหละตั้งแต่เดือนเมษาพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบสามเมษามา อยากกินเนื้อย่างก็ไม่ได้กินพี่น้องเลยหกก็จับคู่เขามือนี่แหละนอกนั้นมิแต่ เอาไปอยู่ทั้งหน้าง่ายไปแต่พุทธพื้แต่ว่าวิ่งลูดเข่านะพี่น้องสำหรับพ่อใจดี มือนี้ก็แตกสมใจแล้วพี่น้อง นะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาพี่น้องนะครับมาต่อมานะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมาคือนะครับของนางเอกทางช่องพี่น้องของเจออยนะพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเจออยพี่น้องไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมเช่นเคยเก่ง แนวทางเจออยเก่งอีหลีพี่น้องนะครับ บ่ธรรมดาพร้อม สิบอกให้พี่น้องนะครับเกียงอีหลีแนวทางของเรา นะครับเข้าอีกแล้ว วิ่งหกกับเจ็ดพี่น้องจับคู่ให้หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าเข้ามาที่เจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อ นะครับเข้ามาแล้วเจ็ดห้าพี่น้องก็ถือกันบานพี่น้องเอ้ย คือจะถือกันสนั่นหวั่นไหวอ่ะพี่น้องนะครับเนาะ น่าจะถูกกันจนสนั่นหวั่นไหวแน่นอน นะครับสำหรับแนวทางของเจ๊อ้อยแฟนคลับแฟนช่องเราหลายพี่น้องผู้ใดก็ติดตามเราหลายพี่น้อง นะครับ สุดยอดพี่น้อง นะครับเนาะ ต่อมาพี่น้องต่อมานะครับต่อมา ต่อมาของปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ต่อมาของปู่ทองนะครับ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างห้ากับหกพี่น้อง จับคู่ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ปู่ทองเข่าที่ห้าเจ็ดตรงตรงเลยพี่น้องนะครับไม่ต้องกลับสำหรับปู่ทอง นะครับ เป็นยังไงพี่น้องเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พ่อใจดีการันตีได้เลย ถูกแน่นอนนะครับบอกได้เลยพลาดน้อยที่สุดพี่น้อง นะครับ เป็นยังไงล่ะพี่น้องถือตาถือใจพี่น้องบอนะครับเป็นยังไง นะครับสุดยอดบอพี่น้องนะครับทุกสำนักเลย นะครับที่เขามือนี้แตกมือนี้พี่น้อง นะครับบอธรรมดานะครับ พี่น้อง โชคดีกันสู่ผู้สุคนโชคดีกันบัดสู่ผู้สุคนกับทุกสำนักทุกอาจารย์เลยพี่น้อง นะครับ ต่อมาพี่น้องมาดูปู่มงคลกำลังมาแรงพี่น้องกำลังมาแรงกำลังเข้าฝักพี่น้อง นะครับสำหรับปู่มงคลกำลังเข้าฝักเลยพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้อง นะครับวิ่งบนล่าง นะครับวิ่งบนล่างเด้อ ห้ากับเก้าพี่น้องจับคู่ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดพี่น้อง แนวทางปู่มงคลห้าเจ็ดตรงตรงพี่น้องวิ่งเม็ดเดียวห้า นะครับห้าเจ็ดตรงตรงโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้อง สุดยอดบ่ พี่น้องเป็นจังได พี่น้องคงสิมีความสุขกันแน่นอนพี่น้อง นะครับมีความสุขกันแน่นอนไม่ทำให้ผิดหวัง สำหรับแนวทาง เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์แตกเบิดทุกสำนักเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลี นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งแนวทาง ต่อไป แนวทางของปู่สอนพี่น้อง นะครับปู่สอนก็ไม่ธรรมดามาสามเด้งเลยพี่น้อง ปู่สอนมาสามเด้งเลยเด้ นะครับ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดพี่น้อง สี่กับเจ็ดเด้อพี่น้องนะ นะครับ จับคู่พี่น้องสี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดเก้าพี่น้อง สี่กับเจ็ด มานำกันพี่น้องบนล่างนะครับ จับคู่เจ็ดห้าแตกเคลื่อนพี่น้อง ไม่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดาพี่น้อง นะครับ พี่น้องสิกล้าปากล้าถิ่มกล้าปล่อยอยู่บ่พี่น้องนั่นเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับสุดยอดบ่ นะครับสุดยอดนะครับเนาะ นี่คือทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ให้พี่น้องติดตามกันตลอดให้พี่น้องติดตามกัน อย่าเผลอพี่น้องให้ติดตามกันตลอดพี่น้อง นะครับเด้อให้พี่น้องติดตามกัน นะครับ ต่อมาพี่น้อง สุดท้ายและท้ายสุดพี่น้องครับ สุดท้ายและท้ายสุดเด้อ โอ้โหแม่พี่น้องมีอีกอยู่ นะครับของปู่อุดรแหม บ่ท้ายสุดเด้อพี่น้องปู่อุดร นะครับ ปู่อุดรวิ่งสี่กับเก้าพี่น้องจับคู่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกเข้ามาที่ สี่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดพี่น้องนะครับ สุดยอดขึ้นกันพี่น้อง เข้ามาที่สี่ นะครับถือว่า มัน แม่นอยู่พี่น้องนะครับต่อมาพี่น้องสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้อง สุดท้ายและท้ายสุดของปู่สี่หนึ่งพี่น้อง นะครับ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งวิ่งบนล่างสามกับเจ็ดพี่น้อง จับคู่ให้พี่น้องนะครับจับคู่ให้สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าพี่น้องนะครับ ปู่สี่หนึ่งดุดพี่น้องแต่ว่าเจ็ดมาแล้วพี่น้องได้ นะครับบ่เป็นหยังพี่น้อง เราเข้ามาทุกสำนักพี่น้องนะครับแตกทุกสำนักเด้อ พี่น้อง พอใจดีก็มีแนวฝาก แนวตอนพี่น้องหลังหวยออกพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีจังซี่ตลอดไปแล้วพี่น้องเด้อ นะครับขอให้พี่น้องโชคดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับกับทีมงานเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้น้ำเนี่ยก็แล้วกันนะครับลงคลิปไปก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้หลายพี่น้องนะครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ